ยังไม่ทันแข่งเลยนะคะเข้ามากันเป็นหลักร้อยแล้วนะคะ
อ่า
ขอบคุณทุกๆแรงใจแรงเชียร์เลยค่ะ
อ่า
ฝากติดตามกันตลอดเลยนะคะทั้งวันทั้งคืนเราอยู่ด้วยกันแน่นอนกับ ChillChillMarathonCup สองพันยี่สิบเอ็ด มาเฟ้นหาคำตอบกันนะทีมเราจะถลิงบัลลังก์แชมป์ในศึกลูกหนังมาราธอนคัพครั้งนี้เปิดศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ได้สำเร็จค่ะ
มาดู รอบสามสิบสองทีมครับทางด้านสนามที่หนึ่งครับคู่ต่อไปครับแคลิฟอร์เนียงานปักครับในชุดเสื้อสีฟ้าขาวครับ พบกับทางด้านของสัมพันธ์ยูไนเต็ดครับในชุดเสื้อสีขาวนะครับ แต่ก็แยกแยะได้ชัดเจนครับมีฟ้าฟ้าอยู่ของแคลิฟอร์เนียนะเห็นชัดๆอยู่ครับ บอลอยู่กับทางฝั่งของแคลิฟอร์เนียครับ เจ้าเดียวจะพาลุยจังหวะนี้ครับถูกทำฟาวล์ไปเสียฟรีคิกไปให้กับทางด้านของแคลิฟอร์เนียครับ คุณากรครับกัปตันทีมครับยืนอยู่ที่บอลครับรับหน้าที่เล่นลูกนิ่งจังหวะนี้ให้กับทีม จะมีโอกาสขึ้นนำก่อนได้ไหมครับจากจังหวะนี้ครับแคลิฟอร์เนียงานปักในชุดเสื้อสีฟ้าขาวครับ คุณากรใส่ลูกนี้มาโอ้โห ผู้รักษาประตูทัศนะปันคงนี่ก็ต้องพุ่งเช็คเหมือนกันครับยังติดแนวรับของทางด้าน สัมผัสครับแล้วลุยขึ้นมาคุณากรฟิตดีเดียวครับหลุดขึ้นมาในเส้นฝั่งขวาหักเข้าไปข้างในแล้วสองโอ้โหเข้าช็อตลูกนี้ที่เสาสองครับ โอ้ช้าไปนิดนึงครับ บอลผ่านหน้าเจ้าต้นไปนะฮะ ทางด้านของ ชนาทิพย์สองพี่น้องครับนิดเดียวครับ ไปกันที่จุดนัดพบแล้วครับแต่ว่าแหมบอลมันไปเร็วกว่านิดนึงฮะ เกือบออกนำก่อนครับสำหรับทางด้านแคลิฟอร์เนียครับ ลูกนิ่ง ของ ทางด้านสัมพันธ์ครับจะเปิดเข้าไปลุ้น เปิดไปติดทางด้านของชนาทิพย์ เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูเกมทางนี้ด้วยได้อยู่ได้อยู่ มาดูลูกนิ่งของสัมพันธ์ครับ จะล้นประตูขึ้นนำได้บ้างหรือไม่ครับยังศูนย์ศูนย์นะครับเพิ่งเริ่มมาได้ไม่นาน โอ้ยิงใส่เข้าไปเต็มกำแพงเลย ยังติดอยู่ ยกเข้าไปลูกนี้ครับ อืม พาลุยไปริมเส้นฝั่งขวาแล้วสัมพันธ์ขึ้นเกมไปตรงนี้ครับก็โดนจิ้มออกข้างไปก่อนครับ ทางด้านของนิรันดร์ครับ ทางเป็นบอลบุกของสัมพันธ์ยูไนเต็ดครับ อากาศตอนนี้นี่แน่นอนครับแผดเผาดินเหลือเกินก็สลัดแสงแดดนะ บริหารจัดการทีมมันให้ดีครับในเรื่องของพละกำลังขุมกำลังของทีมครับ ต้องวัดฝีมือของทีมงานโค้ชผู้จัดการทีมด้วยตรงนี้นะ แล้วก็แน่นอนครับเรี่ยวแรงของนักเตะครับสำคัญ วันนี้ก็ถือว่าแดดเป็นใจดีทีเดียว โอ้โหเปิดลึกเข้ามาน้ำหนักดีครับแต่ว่าลึกไปถึงผู้รักษาประตูทัศนะครับเก็บบอลได้ มองหาตัวว่างอยู่แล้วตัดสินใจขว้างยาวขึ้นหน้ามาเป้าหมายอยู่ตรงนี้ครับ คุณากรเปิ้ลกันอยู่ตรงกลางแย่งกันอยู่ตรงกลางสนามธนาทิพย์เก็บได้ครับพลิกเลยครับตรงนี้โดนจิ้มมานิดนึงครับแต่เสียฟาวไปครับ อืมกำลังจะหลุดไปครับชนาทิพย์ครับได้เหลี่ยมที่ดีกว่าครับแล้วต้องรับใบเหลืองไปครับจังหวะนี้แนวรับของทางด้านสัมพันธ์
สัมพันธ์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมรางวัลแฟร์เพลย์จากระดับดิวิชั่นสองค่ะ ชิวชิวลีกซีซั่นล่าสุดนะคะแล้วจากการแข่งขันชิวชิวคัพซีซั่นล่าสุดพวกเขานี่ไปไกลถึงการเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเลยด้วยของถ้วยคาร์ลิ่งคัพนะคะส่วนแคลิฟอร์เนียงานปากก็แน่นอนนะคะเป็นทีมระดับดิวิชั่นหนึ่งเลยของชิวชิวลีกค่ะล่าสุดคว้ารองอันดับสองในถ้วยใหญ่ถ้วย เอฟ เอ คัพชิวชิวคัพซีซั่นล่าสุดค่ะ ยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ ทั้งสองสนามนะสนามที่สองตอนนี้กิจรุ่งเรืองค่ะ ลงสนามพบกับทางด้านของมียากุซ่า เอฟ ซี นะคะเป็นสองทีมน้องใหม่ในชิวชิวซีรีส์ทั้งคู่เลยค่ะ เสมอกันอยู่เนี่ย live score ตอนนี้ทั้งสองสนามนะคะท่านผู้ชม ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ น่าเดี๋ยวไม่ใช่ละ อะไรวะ โอเค ดูกันต่อครับสัมพันธ์ครับเล่นกันอยู่ที่มุมริมเส้นลูกนี้ เป็นบอลออกข้างไปสุดท้าย บอลทุ่มของทางด้านแคลิฟอร์เนียครับทุ่มกลับเข้ามาคุณากรทุ่มฝากขึ้นหน้าไปชานาทิพย์มีพื้นที่เวลามองข้างในไม่มีครับจะเปิดเข้าไปก็โดนบีบมุมไปเล่นครับจังหวะนี้ เป็นเตะมุมของทางฝั่งแคลิฟอร์เนียครับ เป็นมุมของแคลิฟอร์เนีย เอาเปิดเลื่อนมาไม่ไม่มีใครเข้าถึงบอลครับแล้วจังหวะจะสวนของสัมพันธ์ครับ ทางด้านสุนทรครับ เล่นเอา play safe ครับปลอดภัยไว้ก่อนครับสกัดออกข้างไป บอลอยู่กับสัมพันธ์ยกขึ้นหน้ามาขอเดียวแม่จับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แล้วพาติดเท้าไปครับสัมพันธ์ตรงนี้ช่วยกันเคลียร์เอาแล้วแหม่บอลสุดท้ายครับยังดีครับหลุดออกหลังไปครับ เป็นตั้งอ่าเป็นเตะมุมหน้าของทางฝั่งสัมพันธ์ สุดท้ายไปโดนผู้เล่นของทางด้านแคลิฟอร์เนีย โอ้โหเปิดมาที่จุดนัดพบครับแหม จบได้การจบด้วยการยิงด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ลุ้นอะไรสำหรับทางด้านของสัมพันธ์ เล่นไปเล่นมาแคลิฟอร์เนียเกม drop ไปนิดนึง ชนะทิพย์ไปต่อตรงนี้พยายามจะพลิกไปครับ มาใหม่นิรันดร์พอมากอเดลกอเดลจะไปเองตรงนี้ไม่ได้คืนมาครับแล้วโดนจังหวะสวนครับสัมพันธ์ขึ้นมาสามต่อสองแล้วลูกเดียวมาลูกนี้ต้องช่วยครับโอ้ต้องเซฟจังหวะนี้ทำได้ดีครับชัดจอบครับช่วยเซฟเอาไว้ได้ครับแม่ เกือบไปครับเจษฎาพูลสวัสดิ์ครับเซฟเอาไว้ได้ จังหวะไม่มีอะไรเลยสวนขึ้นมาแล้ว แนวรับนี่จันเป็นแนวลุกไปหมดเลยเมื่อสักครู่ มาใหม่ ต้องแข็งแรงครับจังหวะนี้เจ้านิว อ้าวแถมมาจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินเห็นเหตุการณ์อยู่นะครับอ่ะเรียกมาเตือนนะ ผมอารมณ์กันด้วยนะฮะไม่มีอะไรฮะ
ค่ะ
เราตัดสินเกมไปแล้วครับเชื่อฟังตัดสินอ่ะเดี๋ยวผู้ตัดสินเรียกมาตักเตือนหน่อย
ค่ะแคลิฟอร์เนียงานปากนี้นอกจากคว้ารองอันดับสองในถ้วย เอฟ เอ จากชิวชิวคัพซีซั่นล่าสุดแล้วยังคว้ารางวัลแฟร์เพลย์ด้วยนะคะ รางวัลนี้นี่เป็นรางวัลอันทรงคุณค่าเลยที่ไม่ได้จะได้กันง่ายๆนะคะ มีแคลิฟอร์เนียงานปากมีมอนสตาร์ เอฟ ซี นะคะ ที่เคยคว้ารางวัลนี้ไปนะรถไฟ เอฟ ซี นะคะก็เคยนะคะ ไปติดตามชมเกมกันต่อค่ะ
ไหนครับสำหรับทางฝั่งของทัศนะวางขึ้นหน้ามาเกี่ยวลงเน่นนิ่มมากครับจังหวะนี้ยังโดนกันอยู่ แข็งแรงครับบังเลียงให้ดีครับ ยังเป็นนักเตะเยาวชนกันอยู่เลยนะหลายๆคนของแคลิฟอร์เนียอ้าวไปเสียฟาวล์แล้วจังหวะนี้ครับผู้เล่นของสัมพันธ์ครับ คอราเบลพยายามจะพลิกหนีขึ้นหน้าไปครับ
เกมหน้าสนามสองค่ะ มีสกอร์เกิดขึ้นแล้วเป็นมียากุซ่า เอฟ ซี ขึ้นนำกิจรุ่งเรือง เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ ค่ะ เป็นใครยิงประตูนะคะทีมงานอัปเดตกันหน่อยค่ะ เนี่ยแน่นี่เป็นประตูออกนำให้กับมียากุซ่าแล้วนะ เกมในรอบแรกได้ผิดหวังมานะมียากุซ่าไปพ่ายมอสตาร์ เอฟ ซี มาค่ะ สองประตูต่อศูนย์นะคะ แต่เกมนี้นี่ เหมือนฟอร์มเก่งจะกลับมานะคะนำได้ก่อน หนึ่งศูนย์ เนี่ยแต่กิจรุ่งเรืองเองก็ยังมีเวลาเลยค่ะ จากเกมแรกกิจรุ่งเรืองก็ไปพ่ายให้กับหจกเวียนการโยธามาเหมือนกันนะคะอ่ะขออภัยค่ะ ไปพ่ายให้กับแบล็คแพนเทอร์มานะคะ อ่ะเสมอนะเสมอกับแบล็คแพนเทอร์มา สองสอง นะคะยังไม่เคยแพ้เหมือนกันนะกิจรุ่งเรืองค่ะต้องมาดูนะคะในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ค่ะ
มาดูเกมมันต่อแล้วนะทางที่หนึ่ง สุนทรตัดบอลได้ปักขึ้นได้มาชนะทิพย์หันหน้าได้แล้วครับพลิกโยกออกมาขวาแล้วจังหวะนี้สับเสาแรกโอ้โหจะเอาให้เสียบสามเหลี่ยมเลย ทัศนะก็ยืนเฝ้าเสาอยู่แล้วนะดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งนี่ธนาทิพย์นี่มีความคล่องตัวสูงนะ สำหรับทางฝั่งของแนวรับ ของสัมพันธ์เมื่อสักครู่ครับเอาไม่อยู่ทีเดียว มีโอกาสได้หันหน้าดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับแนวรับอย่างนี้ครับ ก็มีโอกาสมากขึ้นทีเดียวสำหรับทางด้านของแคลิฟอร์เนีย เป็นสัญญาณเตือนทางด้านของสัมพันธ์นะฮะ ตั้งแต่ปากประตูขึ้นมาของทางฝั่งสัมพันธ์ครับขอเดียวตัดได้แล้วพาขึ้นไปดวลหนึ่งต่อหนึ่งได้ไหมยิงตรงนี้ไปยังติดบล็อกโอ้โหทัศนะก็บอกมาดวล เนี่ยคอร์เดลนิด อันนึงราคาตัดได้แล้วนะแต่จังหวะพาเข้าไปดวลครับยิงได้ไม่ดีพอครับทัศนะก็นิ่งพอจังหวะนี้ โอ้กะว่ายิงลอดขาไปเอาแล้วย้อนย้อนหลังมาจังหวะนี้ยังดีครับไม่มีใครอยู่ตรงแถวสองก็พาบอลตะลุยขึ้นมาออกขวามาคุณากรเล็งข้างในแล้วก็ยิงขึ้นมาที่เสาแรกครับ ชนาทิพย์รออยู่ตรงกลางเสาสองมีนิรันดร์เติมไปครับยังไม่ถึง เป็นเตะมุมของทางฝั่งแคลิฟอร์เนียครับมาแล้วเกมบุกเริ่มกลับมาต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่ง เปิดไปที่เสาแรกดักได้แล้ว มีใบเหลืองเกิดขึ้นครับ เอาเป็นจุดโทษเลยนะจังหวะนี้ อืม รับใบเหลืองไปด้วยนะน่าจะเอามือไปตั้งใจปัดบอลในนะ โอ้เสียจุดโทษไปให้กับทางฝั่งของแคลิฟอร์เนียครับ แล้วสุนทรจะรับหน้าที่สังหารครับสุนทร โอ้โหซื้อทางครับจังหวะนี้ครับทัศนะครับหนึ่งศูนย์ครับยิงกลางประตูครับสุนทรงานแข็งครับ สังหารจุดโทษจังหวะนี้ไม่พลาดครับแคลิฟอร์เนียงานปักออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ด้านผู้รักษาประตูของ สัมพันธ์ยูไนเต็ดนี่คือทัศนะแป้นโคงนะเคยคว้า Man of the Match ด้วยในเกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายของถ้วยคาร์ลิ่งคัพชิวชิวคัพซีซั่นล่าสุดนะคะ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยในเกมรับละค่ะ ทัศนะแป้นคงนะคะตอนนี้ทีมตามหลังอยู่ หนึ่งศูนย์ ด้วยนะคะเกมรับอย่างเดียวไม่น่าพอแล้วนะสัมพันธ์ค่ะต้องมาดูว่าจะมีลูกพลิกมากน้อยแค่ไหนแล้วไปแล้วติดเครื่องมาลูกนี้
โอ้โหหลอก หลอกมาขวายิงลูกนี้โอ้ ต้องชมครับผู้เล่นหมายเลขสิบครับโอ้โหลูกนี้หลอกหน้าเท้าเมื่อสักครู่ครับทำให้โอ้โห เลือกจ่ายได้เลยนะแล้วเสาสองนี่ไม่หวงบอลนะจ่ายเข้ากลางไปที่จุดนัดพบครับ จบด้วยจบสกอร์ด้วยหมายเลขสี่สิบนะฮะ
โอ้ต้องชมความฉลาดเลยครับจังหวะนี้นี่ถ้ายิงจังหวะแรกมีโอกาสติดนะแต่ว่า
ครับ
step over หนึ่งครั้งครับนี่ครับข้ามหลอกแล้วใจย้อนถอยกลับมาแล้วตู่ดูครับ
ต้อง เนี่ยแก้ตัวได้สำเร็จ
สามจังหวะ
ครับ
สามประสานของทางฝั่ง
เออ
สัมพันธ์ยูไนเต็ดครับไล่ตีเสมอเรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่ง
แก้ตัวได้สำเร็จนะเจ้าตัวนี่เป็นคนทำเสียจุดโทษนะรับใบเหลืองไปนะและสุดท้ายเป็นจุดเริ่มให้ได้ประตูกลับตีเสมอขึ้นมานะ
อืม จังหวะจุดโทษนี่แกก็เรียกว่ากางแขนเต็มที่เลยนะฮะ
ครับ อืม
คุณอาเซนก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ
แม่หมดคำอธิบายครับไม่รู้ต้องพูดอะไรฮะ
เออเจ้าตัวเองก็เรียกว่าไม่รู้จะเถียงอะไรเหมือนกันนึกยังนึกไม่ออกว่าจะเถียงอะไรดี
เดินหนีไปก็หนีไม่พ้นนะ อ่ะ
อ่ะหนึ่งหนึ่งถือว่าเกมดีเลยนะฮะ
ว่ากันไป เล่นไปเล่นมานี่ทุกคู่บอกแล้วนะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะ
อืม อย่างที่บอกนะฮะว่าหลายๆทีมถามว่าสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้จะส่งแข่งทำไมนะฮะต้องลงสนามก่อนเลยครับถึงจะรู้ว่ามันสู้ไม่ได้จริงหรือเปล่านะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะ
ค่ะมาได้ประตูตีเสมออย่างรวดเร็วทันควันเลยนะคะสัมพันธ์ยูไนเต็ดค่ะจากบิลานหมั่นการคัพค่ะ
โอ้โหแล้วตรงนี้นี่เห็นเพื่อนหลุดแล้วพยายามจะตักข้ามเลยครับบอลกลับมาครับฝั่งแคลิฟอร์เนียคุณากรดึงจังหวะเข้าสวยว่าเข้าซ้าย
เอาละครับ คุณอากร ซ้าย เอากระเดียว
ตรงนี้จ่ายขึ้นมามีให้เลือกตรงนี้ถ้าไหวผ่านมาแล้วยิงยังติดทัศนะมั่นคงฮะ
มาไหม โอ้โห เปิดอีกทีโอ้โห
โอ้
ชนะเพชร
ยขานี้ไม่ไหวเลยครับเพื่อนนี่
โอ้
ไม่มีใครเข้าไปช่วยป้องกันเลยครับโอ้โหได้ซัดโล่งๆต่อๆอย่างนี้ครับ
หมดแบบนี้ก็ตายดีครับ
สองหนึ่ง
โอ้ตั้งลูกนี้ก็เน่งๆเนี่ยฟาดลูกนี้ไม่เหลือครับ
โอ้โหเรียกว่าทัศนะเองก็พยายามเต็มที่ครับที่ครับจังหวะแรก
ครับ
ทุบออกมาได้ครับแต่ว่าจังหวะสองนี่ไม่มีขยับเข้าไปหากันเลยครับแนวรับสามคนตรงนั้นฮะ
ครับ ชนะทิพย์
สุดท้ายที่โดนลงโทษเนี่ย
ชนะทิพย์สองพี่น้องครับมาบวกประตูที่สองครับให้กับแคลิฟอร์เนียแซงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับสองหนึ่ง
จากชนะทิพย์นะสองหนึ่งค่ะแซงขึ้นนำได้อีกครั้งแคลิฟอร์เนียงานปากนะก็นำโดยโค้ชชายนี่เป็น head coach ของ Diamond Football Academy ด้วยหนึ่งในสปอนเซอร์ของเราค่ะณสนามที่สองนี่ก็ยังคงเป็นมียากูซ่านะที่ออกนำกิจรุ่งเรืองอยู่ค่ะสกอร์เดิมเลยหนึ่งศูนย์นะคะ
ครับ ชนะทิพย์มาอีกแล้วลูกนี้ดึงจังหวะไว้โอ้โห
ไปไม่ผ่านเลยครับตรงนี้แก้กลับมาครับสัมพันธ์อยู่ในเต็กพิษมาได้เจอคุณากรชนจากทางด้านหลังเสียฟาวไปครับ
ครับมาใหม่ ผู้ตัดสินมองว่าบอลอยู่ในการครอบครองของฝ่ายรุกนะฮะ
มาจากทางด้านหลังด้วยนะนี่ครับ
อ่า
พยายามจะบอกว่าใช้ไหล่ก็จริงเนี่ยแต่ว่าทิศทางการ contact นี่มันมาจากทางด้านหลังพอดีครับ
อ่า เป็นจังหวะที่มาก็คือไม่ได้เล่นบอลด้วยนะตั้งใจมาชน อ่ะ มาดู
ดูลูกนิ่ง
ลูกนิ่งฟรีคิกของทางฝั่งสัมพันธ์ก็จะตามตีเสมอได้ไหมจากจังหวะนี้ครับตามหลังหนึ่งประตูนะฮะ
ต้องระวังแล้วแคลิฟอร์เนียงานปากครับ
อิทธิพลครับ
ขยับหามุมแล้วตรงนี้เท้าซ้ายเลือกยิงอัดเข้าไปทางสองมีแล้วตรงนี้เลือกซัดอีกทีนึงครับไปเหมือนกันโอ้สองสอง
โอ้ โอ้ พระเจ้านี่คืออะไร
โอ้สองประตูต่อสองครับโอ้นี่ครับประมาทไม่ได้จริงๆนะทางฝั่งของสัมพันธ์ยูไนเต็ดครับ
โอ้โห ซ้ายเต็มข้อเลยนะฮะแล้วก็มีมีดวงด้วยไปฉลับผู้เล่นนะที่ยืนในกรอบนะฮะ
เฮ้ยต้องบอกว่า เป็นทีมที่ลูกเกมอาจจะไม่ได้สวยงามอะไรมากครับฟุตบอลเรียกว่าคลาสสิกเลยครับแต่ว่าจังหวะเข้าทำทีเด็ดทีขาดนี่มีครับอืมแล้ว จบสองครั้งเป็นสองประตูครับคุณแบงค์
โอ้โห
เป็นลูกสูตรที่ซ้อมมาหรือเปล่านะคะ
ไม่สูดแล้ว
จากวุฒิพงษ์เอี่ยมละออค่ะทำประตูตีเสมอให้กับสัมพันธ์
อืม
ครับ
ยูไนเต็ด สองสอง นะคะไล่ตีเสมอแคลิฟอร์เนียงานปักมาอีกครั้งค่ะ
เออ
โอ้ถือว่าแนวรุกนี่คมกริบเลยคุณแบงค์ฮะโอกาสของสัมพันธ์ยูไนเต็ดในเกมนี้นี่มีแค่สองสามครั้งเท่านั้นเองฮะ
ครับ สองครั้งนะชัดชัดชัดเจนสองครั้งก็คือเป็นประตูทั้งสองครั้ง
เออ นี่ถ้าเกิด เอฟ ซี ฟุตนี่ทำได้แบบนี้สักครึ่งหนึ่งนี่โอ้เข้ารอบไปแล้ว
ต้องต้อง
เอฟซีสุรวัฒน์พักอีกแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าแนวรับของบาลาลาเมื่อสักครู่นะยืนกันปักหลักเลยแน่นๆเลยสามคนข้างหลังนะ
เออ อืม ก็ต้องชมแนวรับด้วยนะบาลาไลก็พอได้ประตูขึ้นนำเร็วก็เรียกว่าเกมรับทำงานทันที
อืม
แต่น่าเสียดายนะจริงๆ เอฟ ซี ฟุตนี่ผมรอดูอย่างเดียวเลย
รอดูอะไรฮะ
รอดูจุดโทษของกัปตันแบงค์
โอ้ยอยากดูเหมือนกัน
พี่แบงค์บอกไม่อยากไม่อยากไม่อยากยิงจุดโทษไม่อยากยิงไม่อยากยิง
เออน่าเสียดาย จริงๆนี่เตรียมกล้องถ่ายรูปไว้ถ่ายเลย
ค่ะ
เป็นจุดโทษที่แบบ
แกเคยยิงจุดโทษในตำนานมาแล้ว
ยังไงครับพี่โอครับยังไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะคะชิวชิวครับ
คุยให้ฟังสักครั้งหนึ่งยังไงสุดท้าย
ชิวชิวครับนะที่เป็นเกมคู่ชิง
นะจะมีไม่กี่ มีไม่กี่คนในโลกที่ยิงจุดโทษได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกรายการคุณแบงค์
เหินออกฟ้าเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ได้เข้านะ
ค่ะ
อ่ะตรงนี้บอลยังอยู่กับการครอบครองของแคลิฟอร์เนีย
นิรันดร์แทงมา
เลือกตัดมาไม่ดีแล้วครับตรงนี้แก้มาได้แล้วมีพื้นที่แล้วทำให้หันไปมองใครไม่เจอเลยครับตรงนี้เลือกตัดใจยิงเองฮะ
อิทธิพลครับ
อืมนี่ครับแกมองก่อนนะว่ามีใครขยับหรือเปล่าครับสุดท้ายต้องยิงฮะ
ครับนิรันดร์ขอไปลูกนี้ชนาทิพย์ลงมาล้วงบอลครับฝากต่อไปที่สุนทร
เอาละครับไม่มีเกมไหนง่ายเลยสำหรับแคลิฟอร์เนียนะ
มาต่อชนาทิพย์ครับ จะจ่ายอู้ติดตลอดเอาโอ้โหเอาอีกแล้ว
เอาไปเสียบอลนี้แล้วเข้าไปลง step over แล้วตรงนี้
เมื่อกี้เขาสเต็ปสำเร็จสเต็ปรอบนี้ติดนิดนึง
เออรอบนี้ไม่หลงละเรียนรู้เรียนรู้
สุนทรมาเอาละเจ้านิวตรงนี้คืนหลังมานิรันดร์เข้าซ้ายแทงมาลูกนี้
อืม
คุณากรสอดไปแล้วในกรอบนะ
โอ้นี่เป็นท่าประจำของแกเลยนะ step over ลักษณะวิ่งข้ามบอลแบบนี้นะฮะถ้าใครอยากทำได้น้องๆหนูๆนะฮะมาได้เลย Diamond Football Academy
ที่ไหน ที่ไหน
ที่นี่แหละ
อ่ะ เท่าไหร่
เออเดี๋ยวผมขึ้นให้เดี๋ยวผมขึ้นให้
เท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นโฆษณาให้เราแป๊บนึงเกมยังเดือดอยู่
เท่าไหร่นะวันไหนวันไหน
เออตอนนี้เป็นโปรช่วงโควิดด้วยลดภาระผู้ปกครองนะฮะหนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้น
ครับ เออ เท่าไหร่วันไหนเวลาอะไรครับเวลาอะไรฮะ
เออใครอยากเล่นฟุตบอลเก่งเหมือนโค้ชชัยนะฮะเรียนเชิญได้เลย
วันไหนเวลาอะไรครับ
ก็ทุกวันนะฮะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะฮะจะเรียนเรื่องของเทคนิคแล้วก็วันเสาร์นี่เป็น
และ อ่า
match day นะฮะลงทีม
โอ้โห
อ่าวันเสาร์ลงทีมนะ
โอ้แล้ว
เออ
นี่เล่นไปเล่นมานี่สัมพันธ์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายไล่ทุบต่อเนื่องเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ถ้าตวัดโดนเน้นๆนี่ดีไม่ดีนี่สามสองเลยคุณแบงค์
เอาละครับแล้วเดือดร้อนโค้ชต้องลงมาบัญชาเกมแล้ว
โอ้ยโค้ชชัยเนี่ยลงไปเองแล้วนะ
อ่าแล้วใครจะสั่งข้างๆเลย
ต้องมาสั่งตรงนี้
ตอนนี้
เอายังไม่ได้ลงโอ้โหยังสกัดไว้ได้ครับ
นะฮะเอ้าเจ้าอามโอ้โห มีตัวซ้อนอยู่ ยังมีตัวซ้อนอยู่นะ
นี่นะแฟนๆของสัมพันธ์นี่ตอนนี้เสียงดังกันใหญ่เลยครับในขณะที่แฟนๆของทางฝั่งแคลิฟอร์เนียอย่านั่งเงียบนะฮะ
เอ้า ก็มีแค่นั้นแหละมีตรงนั้นนะ
เออ
ค่ะก็ส่ง
มานั่งสำรองนี่คึกคักเลยทางด้านของสัมพันธ์ยูไนเต็ด
ค่ะส่งผู้เล่นและเฮดโค้ชนะคะอย่างโค้ชชัยพรชัยช้างเขียวลงไปเองเลยนะคะไปคุมแนวรับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเองแล้วค่ะ
ครับ
เป็นสัมพันธ์นี่บุกอยู่หลายยกแล้วนะฮะแกลงไปคุมเซนเตอร์เองเลยนะคะ
ต้องแก้ ครับ ครับ อืม ต้องแก้ไขตามจุดนะมีปัญหาในจุดแนวรับนะ
อืมแล้วปั๊มแม่นด้วยตรงนี้
โหแข็งแรงนะ
พาขึ้นมาสามคนอีกแล้วอ่าแต่ว่ายังให้สัญญาณกันไม่ดีตรงนี้ไม่มีสัญญาณอะไรครับเกมยังอยู่ในการครอบครองครับสัมพันธ์ยูไนเต็ด
อ่ะ ให้เป็นการได้เปรียบนะอ่ะแต่มีการบาดเจ็บนะ
อืม ไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวผู้ตัดสินนี่ครับหยุดเกมฮะ
อ่ะเราหยุดแล้วครับ เราหยุดแล้วครับ
ก็ไม่ได้มีการฟาวล์อะไรแล้วครับจังหวะปั๊มที่บอลเนี่ย
ให้เป็นจังหวะได้เปรียบไปด้วย
นี่ครับทางฝั่งแคลิฟอร์เนียเองก็ถือว่าสปิริตดีครับเดินเข้ามาดูอาการเพื่อนก่อนครับถึงแม้จะไม่มีการฟาวล์ก็ตาม
ค่ะก็เป็นรางวัลทีมรางวัลแฟร์เพลย์กันทั้งคู่นะคะสองทีมนี้ค่ะที่เคยคว้ารางวัลแฟร์เพลย์มาด้านสนามที่สองนี่มีโอกาสได้ลุ้นฟรีคิกตีเสมอของกิจรุ่งเรืองด้วยนะคะตอนนี้นี่ไลฟ์สกอร์หมียากุซ่านำอยู่ หนึ่งศูนย์ จากการยิงประตูของทีปกรณ์นะคะมาดูฟรีคิกลุ้นประตูตีเสมอของกิจรุ่งเรืองกันค่ะ ปั่นวูเข้ามาตรงกรอบด้วยสวรรค์นะคะแต่ผู้รักษาประตูหมียากุซ่านี่บินปัดได้ทันค่ะ
อ่ะส่วนเกมทางฝั่งสนามที่หนึ่งนี้กลับมาลุยกันต่อครับ
ครับ
ต้องบอกว่าสปิริตดีทั้งคู่นะฮะทั้งแคลิฟอร์เนียแล้วก็สัมพันธ์นะฮะเกมนี้เรียกว่าแข็งแรงทั้งคู่นะฮะจังหวะเข้าถึงบอลนะฮะถึงตัวถึงบอลทั้งคู่แต่ว่าไม่มีนอกเกม
ครับ มาแล้วครับตรงนี้เปิดมาแล้วอุ้ยล้นออกหลังไปครับแม่ไอเดียดีครับ
ว่าจะข้ามฟากมานะฮะ
ค่ะ
มีคุณากรที่เติมขึ้นมา
ครับวราเทพเปิดมาที่จุดนัดพบเนี่ยเออ
ค่ะ
อืมแต่ว่าไปคนละช่องทางเลย
ด้านแบ็กซ้ายของสัมพันธ์ในเสื้อหมายเลขยี่สิบสองนี่คือคุณลุงยังไหวอิทธิพลอ่วมปีนนะอายุก็กำลังจะสี่สิบแล้วนะ
อืมตรงนี้เหมือนจะเปิดปุ่มเข้ามาหรือเปล่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ
เนี่ยคุณลุงยังไหว
เป็นถือว่าเป็นการปั๊มบอลกันนะแกดูจังหวะอาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่
อืมไหวหรือเปล่า นี่ครับแคลิฟอร์เนียเองก็หยุดเกมให้ครับนี่ครับไม่เอาเปรียบเหมือนกัน
อืม
นี่ครับสนุกนะเกมแบบนี้น่าดูครับเรียกว่าสู้กันในเกมกีฬาครับน้องๆหนูๆที่ชมอยู่นี่เอาเป็นแบบอย่างได้ฮะ
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านนะคะที่รับชมผ่านการถ่ายทอดสดของ IronMedia จากทั่วประเทศค่ะ
ที่ต้องขอบคุณนี่คือแฟนบอล ในสนามด้วยนะฮะที่มาร่วมสร้างสรรค์บรรยากาศกันครับนี่นั่งแน่นขนาดเลยนะฮะตรงนั้นชุดเสื้อสีชมพูนี่คือเฮลโลทีมแน่นอน
อืม ใช่ค่ะ
ครับของที่ไม่หมดเลยนะไม่คนอื่นนั่งเลยนะ
อืมเยี่ยมมากครับบอลนะ
<laughs> แซวบอสอีกแล้วนะบอสบอสเจอหน้าบอกใจเจอนอกนะเดี๋ยวเป็นเรื่องเลย
เนี่ยคุณแบงค์คนเดียวนะผมไม่เกี่ยวบอลนะ
ครับครับ พี่โอ๊คบอกหมดให้พูดครับ <laughs> ชวนให้หมด
เอาไปดูจังหวะของสัมพันธ์ยูไนเต็ดก่อนตอนนี้ต่อเนื่องเลยดูครับแฟนเราจะโชว์สเต็ปเท้ากันแล้วโอ้โหสวยงามฮะ
โอ้
นั่นคืออะไร เออเห็นแล้วนึกถึงเนม่าเลย
สนามที่สอง
อ่ะเดี๋ยว
อ้าว
สนามที่
มีสนาม
ตอนนี้
สองค่ะพี่แบงค์
เหมือนจะโดนเกี่ยวนิดนึงคุณากรพยายามจะยื่นขาไปแตะที่บอลเลยครับไม่ได้ตั้งใจครับนี่ครับเพื่อนก็รู้เลยครับ
มีสนามที่ กับ โอ้นี่แกสปิริตดีมาก
ขยับขึ้นมารู้ขึ้นมาแล้วไม่มีสัญญาณใช่ไหมฮะ
นะครับ ควบคุมอารมณ์ดีมากนะฮะ
อ่า
มีสัญญาณหรือเปล่า
เออ
อ่ามีนะฮะ
มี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  อ่ะสนามที่สองเมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นนะน้องฝ้าย
มีสกอร์แล้วค่ะของหมียากุซ่า เอฟ ซี นะคะเมื่อกี้มีแฟนบอลคุณเตยถามมาพอดีว่าหมียากุซ่าสกอร์เท่าไหร่เนี่ยอะไรสดก็เนี่ยตรงนี้เลยนะคุณกรวิทย์กรวิทย์นะสินพงษ์ค่ะยิงประตูเพิ่มเติมให้กับหมียากุซ่าสองศูนย์นะคะจากกรวิทย์ค่ะอัปเดตสกอร์ล่าสุดนะนี้
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ ตกใจนะนึกว่าถามครับ อ๋อ
กิจรุ่งเรืองไป สองศูนย์ค่ะ
ครับตกใจนะนึกว่าถามว่ามียากุซ่าอยู่ที่ไหนซื้อที่ไหนนะ
อ่า
อันนี้ไม่ตอบนะ
โอ้โห แล้วเกมทางฝั่งสนามที่หนึ่งของเสียงตบมือเลยฮะสองประตูต่อสองครับ
ค่ะแคลิฟอร์เนียกับสัมพันธ์ยูไนเต็ดเนี่ยหนึ่งในสองทีมนี้ใครจะได้ไปต่อในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายค่ะ
ครับโค้ชชัยพรชัยช่างเขียวดวลกับทางด้านทัศนะเป็นคงครับแคลิฟอร์เนียยิงก่อนนะ
ยิงเพื่อขึ้นนำนะ
สถิติโอ้ยยังคง หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะ
แน่นอนจริงๆนะสำหรับจุดโทษกับผู้ชายคนนี้นะฮะพรชัยช้างเขียว
ครับ ครับ เราไม่จะไม่บอกว่าเปอร์เซ็นต์นะเราจะบอกเปอร์เซ็นต์เพิ่มไปเรื่อยๆนะ <laughs> ก็โค้ชชัยนะเออ อ่ะมาดูคนแรกของทางฝั่งสัมพันธ์ยูไนเต็ดกันบ้างครับออกมาโดนกับเจษฎานะ ผมไม่มีเบอร์เสื้อนะในรายชื่อน้องฝ้ายช่วยดูนิดนึงครับรบกวนหน่อย โอ้ย
ไปถูกนะเนี่ยแต่ว่า
ไม่สุดตัวไม่สุดตัว
ไปไม่ถึงเลยครับบอลมันเร็วพอสมควร
หนึ่งหนึ่งครับอ่ะจุดที่สองเปลี่ยนจุดมานะฮะ ส่งชนะทิพย์ออกมาครับดวลกับทัศนะเป็นคงครับ ยิงก็ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแคลิฟอร์เนีย โอ้โหเข้าข้ามเส้นไหมไม่ข้ามนะครับ โอ้ไปชนเสา เหลี่ยมนอกเด้งออกมาแม่ นายประตูนี่ก็พุ่งไปถูกแล้วนะแต่ไม่มีดวงพอที่จะไปโดนนายประตูเข้า มาดูว่าตัดสินไหมฮะดูสัมพันธ์ครับจะยิงเพื่อปิดเกมไปต่อไหมครับต้องเจษฎาต้องช่วยแคลิฟอร์เนียแล้ว โอ้ยผมจริงๆครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือครับให้กับทางด้านสัมพันธ์ยูไนเต็ดครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับแล้วก็
เยาวชนเนี่ยได้มาสัมผัสการแข่งขันแบบนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งทีมงานคุณลูกค้าประจำของเราที่นำโดยพี่สุนทรเส้งปุ่นประธานสโมสรเจ้าของร้านแคลิฟอร์เนียงานปักงานปักงานสกรีน